สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่อง Xenon Hub กันนะครับผมนะคุณผู้ชมครับวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมา รีวิวสคริปต์ Toilet Tower Defense กันดีกว่านะครับอย่างแรกเลยนะครับคุณผู้ชมต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าสคริปต์ตัวนี้นะครับรองรับทั้งตัวรันบนมือถือนะครับอย่างเช่น Arceus นะครับหรือตัวรันบนคอมนะครับอย่างเช่น LoXQ เป็นต้นนะครับถ้าคุณอยากรู้ว่าตัวรันไหนนะครับที่รองรับบ้างนะครับผมเข้า Discord Xenon Hub มานะครับแล้วไปที่ห้อง Status นะครับจะแจ้งครบทุกอย่างนะครับโดยที่คุณไม่ต้องถามอะไรเลยนะครับควรอ่านด้วยตัวเองนะครับ เพราะเป็นภาษาไทยนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ อย่างแรกนะครับผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วเมื่อ 3 เดือนที่แล้วนะครับ หลายๆคนบอกว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ จริงๆแล้วสคริปต์มันใช้ได้ปกติตลอดนะครับ ผมไม่ได้มีเวลามานั่งทำรีวิวสคริปต์ให้คุณทุกวันหรอกนะครับ ก็แค่มารีวิวให้ฟังในตอนนั้นนะครับ แล้วก็จบไปนะครับ ถามว่าถ้ามีด่านอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ ถามว่าสคริปต์เนี่ยมันอัปเดตไหมนะครับทำไมแบบว่า changelog เนี่ยนะครับในห้องอัปเดตเนี่ยผมไม่ได้เขียนเกี่ยวกับ Toilet เลยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าสคริปต์ของเรานะครับ auto update นะครับกรณีที่มีด่านเพิ่มเข้ามานะครับมันก็จะเพิ่มเข้าไปให้นะครับโดยที่เราเนี่ยนะครับไม่ต้องแบบประกาศบอกเลยนะครับว่าแบบเพิ่มด่านนู้นด่านนี้แล้วนะครับผมยกเว้นนะครับจะมีโหมดใหม่นะครับอย่างเช่นแบบโหมดอะไรที่แบบโหมด dungeon อะไรเงี้ยนะครับอันนั้นต้อง add มือนะครับมันไม่ได้แบบ auto แบบ add ถึงขนาดนั้นนะครับผมนะมาเดี๋ยวเราทับสคริปต์นะครับแล้วก็มารันให้ดูกันดีกว่านะครับว่าหน้าตาโปรของเรานะครับเป็นยังไงนะฮะ ซึ่งผมใช้ตัวรันบนคอมนะครับก็จะรันด้วยตัว XQ นะครับก็ตัวรันนี้นะครับก็ราคา 310 บาทนะครับต่อ 1 สัปดาห์นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะแพงนะฮะซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวฟังก์ชันที่เรียกว่าแบบว่าเราไม่เคยรีวิวในช่องของเราเลยดีกว่านะครับสำหรับคนที่แบบว่าต้องการที่จะแบบดูเล่น macro นะครับแบบว่าระบบเล่นอัตโนมัตินะครับหรือว่าอะไรก็ตามเลยนะครับไปดูคลิปนี้ 3 เดือนก่อนใช้งานได้ตามปกติเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างนะครับผมโดยที่คุณเนี่ยนะครับไม่ต้องมานั่งดูคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับให้คุณเนี่ยนะครับไปดูคลิปวิดีโอนู่นนะครับซึ่งผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับซึ่งลิงก์ใต้คลิปนะครับก็คือแบบนี้นะครับผมเข้าใจตรงกันนะกดเพิ่มเติมแล้วเราก็เข้าไปดูได้เลยนะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมกันนะครับคุณผู้ชมครับผมก็ขอแนะนำร้านเสียไม่ได้ก่อนเลยนะครับใครที่กำลังมองหารหัส VALORANT นะครับผมนะคุณผู้ชมครับก็มาซื้อที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ SMD ฮะก็คือเสียไม่ได้นั่นเองนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะคุณผู้ชมก็ดูได้เลยนะครับว่าแบบ VALORANT เนี่ยนะครับก็จะมีรหัสที่แบบเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนได้การันตีมีดมีโอกาสเล่นได้นานนะครับก็จะมีค่อนข้างที่จะครบจบแล้วก็ราคาถูกมากๆนะครับผมมีคนซื้อไปแล้วมากกว่า 10,000 ชิ้นนะครับผมนะคุณผู้ชมครับก็ถ้าคุณซื้อแล้วนะครับแล้วมีปัญหานะครับสามารถที่จะกดช่องทางติดต่อนะครับเพื่อติดต่อแอดมินได้เลยนะครับผมนะคุณผู้ชมก็จะเป็น Discord ให้เข้าไปแล้วก็ไปเปิด ticket ถามแอดมินได้นะครับผมนะร้านนี้ไม่โกงแน่นอนนะครับเพราะว่าสปอนกับผมเลยนะครับมาหลายรอบแล้วนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับถามว่าโดนแบนไหมนะครับต้องบอกเลยว่าไม่มีใครโดนแบนจากเกมนี้นะครับเพราะเกมนี้แทบไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นพิเศษที่จะทำให้โดนแบนนะครับสินค้าที่ผมขายนะครับจะไม่โดนแบนนะครับผมก็เข้าเว็บไซต์ xenonhub.pro มานะครับเข้า store ไปซื้อกันได้เลยนะครับก็ ตัวนี้ใช่ไหมครับตัวนี้นะครับ เราจะรู้ได้ไงครับว่าสคริปต์เนี่ยมันเลิกอัปเดตแล้วนะครับ ก็คือผมจะเลิกทำก็ต่อเมื่อคนเล่นน้อยนะครับ คนเล่นน้อยในที่นี้นะครับ ก็ต่อเมื่อแบบหลักพันก็คือประมาณ 3-4 พันคนเนี่ย ผมแทบไม่ได้ทำอะไรแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ยังทำได้ปกติ ถ้าเกมไหนผมไม่ทำนะครับ ผมจะกำกับไว้เขียนแบบนี้ครับสถานะก่อนซื้อสคริปต์นะครับ เข้าใจตรงกันปะคุณต้องล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกอินผ่าน Discord หรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณผู้ชม ถ้าคุณอยากรู้วิธีการซื้อสินค้าของเรานะครับ สามารถที่จะดูลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ ก็จะมีคลิปสอนซื้อให้อยู่นะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ แต่ถ้าคนที่เข้าใจนะครับ ก็ basic เลย ล็อกอินเข้าไปเติมเงินนะครับอ่ะผมจะล็อกอินให้ดูนะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ไปที่ Top Up เนี่ย Top Up แปลว่าเติมเงินนะครับ ก็ใส่ลิงก์ซองอั่งเปาไป 150 บาท เลือกหมวดหมู่เสียนะครับ V1 แล้วเราก็ซื้อไปได้เลยนะครับสำหรับ Map Toilet Tower Defense นะฮะ150 บาท กดติ๊กถูกนะครับ แล้วก็กดซื้อสินค้าได้เลยนะครับ เราก็จะได้ key มานั่นเองนะครับ ก็อยู่ในส่วนของประวัติของคุณ เห็นว่าจะเป็น key ประมาณเนี้ยนะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยคัดลอก key มาแล้วก็มาทับ redeem เนาะ สำหรับคนที่ต้องการดูเพิ่มนะครับ ไปดูคลิปสอนซื้อแล้วกันนะครับผม มา เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันเลยดีกว่านะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ผมก็จะรีวิวส่วนของหมวดหมู่ Post Office นะครับผมนะคุณผู้ชมครับ Post Office ในที่นี้นะครับก็คือจะมีฟังก์ชัน Auto Send Gem นะครับไอ Auto Send Gem เนี่ยนะคุณผู้ชมครับมันสามารถที่จะส่งเพชรไปอีกรหัสที่เราเลือกไว้ได้นะครับ กรณีที่ถึงเพชรที่กำหนดเนี่ยนะครับ ก็จะส่งเพชรไปนะครับ โดยสามารถที่จะตั้ง limit เพชรได้นะครับ ถ้ามันถึงเพชรตรงนั้นสมมติว่าคุณ limit ไว้ 10,000 เพชรใช่ไหมครับ พอถึง 10,000 ปุ๊บ มันก็จะไปส่งให้ตลอดตลอดทุกๆ 10,000 เพชรนะครับ นี่คือฟังก์ชัน Auto Send Gem นะครับผมนะคุณผู้ชม ซึ่งถามว่ามันทำยังไงนะครับ ให้มันส่งเพชรไปนะครับผม คือตัวนี้นะครับมันเหมาะสำหรับคนที่แบบเปิดฟาร์มหลายๆจอนะครับผม โอเคป่ะ แล้วฟาร์มได้เพชรเนี่ยนะครับ มันก็จะส่งเข้าไปใน ID ที่คุณเลือกไว้นะครับสมมติว่าคนต้องการที่จะส่งไปส่วนของ username h swift enter ไปนะครับ แค่นี้นะครับ ก็จะเป็นการกรอกชื่อเข้าไปแล้วนะครับผมนะคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับไม่ต้องใส่คอมมานะสมมติว่าคุณต้องการส่ง 100,000นะครับ ก็กรอกไปได้เลยแล้วกด enter อีกรอบ แล้วกด auto send gem นะครับ ถ้ามันถึง 100,000ปุ๊บ มันก็จะส่งไปนั่นเองนะครับผมนะคุณผู้ชม รวมถึง limit ก็เช่นกันนะครับ ไม่ได้ต่างอะไรกันนะครับผมนะคุณผู้ชมก็อยู่ที่ว่าคุณจะ limit หรือเปล่านะครับผมนะ ต่อมาเลยนะครับคุณผู้ชมครับเราก็จะมารีวิวฟังก์ชันส่วนของ Summon นะครับผมนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งฟังก์ชันตรงนี้นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันแบบสุ่มตัวอัตโนมัตินะคุณผู้ชมครับ เราอยากได้ตัวอะไรเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเลือกตู้เลือกตัวละครได้เลยนะครับผมนะคุณผู้ชมอ่ะสมมติว่าผมต้องการที่จะสุ่มกล่องแล้วกันเนาะนะครับ select case นะครับก็คือกล่องเนาะก็จะมีกล่อง basic กล่อง mythic นั่นเองนะก็เลือกไปได้เลยนะครับแล้วก็กด auto summon ได้เลยนะครับผมนะคุณผู้ชมครับหรือจะ summon แบบ 10 ครั้งก็ทำได้เช่นกันนะผมนะคุณผู้ชมครับอ่ะตรงนี้นะครับก็จะเป็น auto sell นะครับก็คือขายตัวละครทิ้งนะครับก็สามารถที่จะปรับระดับได้สมมติว่าคนต้องการที่จะ sell ตัวละครระดับ basic ก็เลือก basic แล้วกด auto use auto sell ไว้ได้เลยนะครับผมนะคุณผู้ชมมันก็จะขายไปนั่นเองนะครับ หน้าถัดมานะครับก็จะเป็นหน้า Summon Sniper นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดสำคัญแล้วนะครับผมซึ่งเรานะครับจะเลือกกี่ตัวก็ได้นะครับส่วนว่าคนต้องการที่จะสุ่ม Black Speaker Man แล้วก็ Brown Suit Camera Man นะครับสามารถที่จะเลือกหลายตัวได้เช่นกันนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมที่จะเลือกกล่องด้วยนะครับผมนะ ส่วน Summon X10 ก็เหมือนเดิมครับสุ่มทีละ10ตัวนะครับผมถ้าเราเริ่มมาด้านล่างนะคุณผู้ชมครับก็จะมี setting ให้เพิ่มนั่นเองนะครับไอ้ส่วนของ select count เนี่ยนะครับก็คือเลือกคำนวณว่าเราเนี่ยครับอยากได้กี่ตัวนะครับโดยมันจะนับรวมกับ unit ในกระเป๋าของเรานั่นเองนะครับผมส่วน use limit go นะครับก็คือหยุดสุ่มหากทองเหลือต่ำกว่ากำหนดนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะคุณผู้ชมครับสำหรับฟังก์ชันส่วนของ Toilet Tower Defense นะครับผมนะคุณผู้ชมครับก็ทำความเข้าใจก่อนนะครับผมจะรีวิวแค่ฟังก์ชันที่แบบเป็นหลักๆนะครับก็คือ2ฟังก์ชันนั่นเองนะครับถามว่าสคริปต์เราเนี่ยอัปเดตอันอื่นอีกไหมนะครับต้องบอกเลยว่าเราอัปเดตมาหมดนะไม่ว่าจะเป็นลบฟังก์ชันเก่าๆหรือว่าปรับปรุงให้สคริปต์เนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นในหลาย ๆ ด้านนะครับหรือว่าแก้บั๊กเนี่ยนะครับก็คือแก้บั๊กหมดนะครับผมนะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่ามันจะมีบั๊กแล้วเราไม่แก้นะครับจะบอกว่าเราแก้หมดนะครับเห็นไหมว่าแก้บั๊กไป6ตัวนะครับก็แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีการเพิ่ม config อะไรเข้ามาเพิ่มเลยนะก็ สามารถที่จะไปลองอ่านแล้วก็ใช้ตามดูได้นะครับผมนะคุณผู้ชมครับก็สำหรับวิดีโอนี้ครับก็มีเพียงแค่นี้นะฮะสำหรับการรีวิวฟังก์ชันแค่ฟังก์ชัน 2 อันที่เพิ่มเข้ามานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วสคริปต์ของเราเนี่ยนะครับมันมีครบจบทุกอย่างแล้วเว้ยนะครับมันเลยแบบว่าไม่มีความจำเป็นที่ต้องเพิ่มฟังก์ชันอะไรเข้ามาแล้วนะครับผมก็เราทำตามที่แบบว่าเขา request กันมาเนาะก็คือเด็กเขา request มาก็มีอยู่ 2 ฟังก์ชันแค่นั้นที่คิดว่าแบบมันใช้งานได้จริงแล้วก็มีประโยชน์จริงๆนะครับผมไม่ได้แบบไร้สาระนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมนะคุณผู้ชมครับก็ ฝากซื้อสคริปต์ Toilet Tower Defense กันด้วยนะครับผมนะคุณผู้ชมครับก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ